สวัสดีครับ ไปกับเจี๊ยบครับ วันนี้มา หาเรื่องซนๆอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับความรู้ด้านเทคนิคของ โฟล์ค Caravelle เวอร์ชัน ที สี่ นะครับเกียร์ออโต้ ซึ่ง ไออุปกรณ์ตัวนี้มันก็เป็นอุปกรณ์ที่ ทำหน้าที่ บอกตำแหน่งเกียร์ แล้วก็ทำหน้าที่ให้รถสตาร์ทได้หรือสตาร์ทไม่ได้นะครับ ซึ่งมันอยู่ในอยู่ที่ตูดเกียร์ ออโต้ของ Caravelle หรือของ โฟล์ค ที สี่ หรือ ที ห้า Jetta จริงๆมันก็ใช้ตัวเดียวหมดนะครับ คือเขาเรียกว่า Multi Function Switch นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่เรามักจะคุ้นๆกันอยู่นะครับ ว่ามัน เดี๋ยว ทำไมเราช้าไปสักพักนึงนะครับ ที่เราสงสัยกันนะครับ ก็คือ เอ่อ ที่หน้าปัดตำแหน่งบอกเกียร์ มันขึ้นดำ นะครับ อยู่ๆมันก็ขึ้นดำพอขับไปสักพักเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็เออมันก็ใสเป็นเป็นปกติเหมือนเดิมนะครับ พอบางครั้งมันขึ้นดำปั๊บเกียร์มันก็ไม่เปลี่ยนเปลี่ยนได้แค่มันมันก็เหลือแค่สองเกียร์สามเกียร์เนี่ยเกียร์สี่ overdrive ไม่มีอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ผมก็ เพื่อ ให้เรา กระจ่างมาสักระยะสักนิดหน่อยนะครับ ก็ผมก็จะมาผ่าตัวนี้ดูนะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างมันมีอะไรบ้าง ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นนะครับ เราลองมาดูนะครับ เดี๋ยวเราลองผ่ากันดูนะครับ โอเค นะครับเราลองมาดูกันนะครับว่า ข้างในนี้มันมีอะไรบ้าง จริงๆผมก็แงะออกมาแล้วนะครับ ก็ใช้ไขควงแบตเล็กๆแงะนะครับแงะเงี้ยงมาหรอกมันอยู่ข้างบนสีเงี้ยงนะครับแงะเสร็จเรียบร้อยเราก็จะดึงออกมานะครับ มันก็จะเป็นปลั๊ก นะครับเป็นเป็นปลอกปลั๊กธรรมดานะครับปลั๊กเป็นปลอกปลั๊ก เสร็จแล้ว ส่วนในมันก็จะมี มีขาทั้งหมด สี่ ห้า เจ็ดขานะครับ เจ็ดขาก็ แน่นอนครับอันหนึ่งเป็นขา ground อีกอันหนึ่งทั้งหมดก็ที่เหลือก็จะเป็นเอ่อ ตำแหน่งเกียร์ P R N N D สอง หนึ่งนะครับอันหนึ่งจะต้องเป็น ground นะครับไอ้ <coughs> สวิตช์ตรงนี้มันจะส่งสัญญาณ ground นะครับตา ground คิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเสร็จแล้วมาเราหงายมาดูอีกทีอีกด้านหนึ่งเราก็จะเห็นมีวงจร print circuit อยู่นะครับ ที่ผมดูนะครับมันก็จะมีตัวทรานซิสเตอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับ ผมไม่ทราบว่า <coughs> มันทำหน้าที่ พี เอ็น พี หรือว่า เอ็น พี เอ็น นะครับ แล้วก็มี ไดโอดนะครับอยู่สี่ตัวนะครับ หนึ่ง สองถ้าเราดูนะครับเห็นนะครับแล้วข้างใน ข้างในมีอีกสองตัวแล้วก็จะมีขาสวิตช์นะครับนี่ก็สวิตช์ on off on off นะครับ นะครับเวลาเราเลื่อนตำแหน่งเกียร์นะครับบางทีมันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ on on นะครับ แล้วก็บางทีก็ on off อันหนึ่งเนาะ off on อันหนึ่งลักษณะแบบนี้นะครับนะครับมันก็จะทำงานอย่างนี้นะครับ นี้บางครั้งเนี่ยคือไอ้ไอ้สวิตช์เนี่ยนะครับ on off on off เนี่ยนะครับ มันสกปรกมากนะครับมันไม่แตะนะครับมันไม่เชื่อมต่อ มันก็ทำให้สัญญาณส่งไปหาโมดูลโมดูลเกียร์ มันก็ไม่ไม่ส่ง พอไม่ไม่ส่งปั๊บขณะที่เราเลื่อนแล้วมันมันมัน วงจรมันไม่ครบนะครับหรือว่าวงจรมันผิดไปจากที่มันควรจะเป็น นะครับ หน้าปัดมันก็ขึ้นดำนะครับขึ้นจอดำนี่เองนะครับ คราวนี้ เราก็มาดูนะครับ ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างบาง ประสบการณ์อันนี้อันนี้คืออันที่เสียของผมนะครับที่ของผมก็เสียมาแล้วนะอันนี้อันนี้เสียนะครับแล้วแต่ผมก็ซ่อมแล้วนะนี่ก็กลับไปใช้งานได้ปกติแล้วนะครับ ของผมเนี่ยครับถอดมานะครับก็คือขา เงี้ยงเงี้ยงอ่าเงี้ยง ขาขานี่มันหักนะครับผมก็แก้ไขโดยการใช้ solder หรือบัดกรีเข้าไปนะครับก็ไปใส่ก็ใช้ได้ปกตินะครับแต่บังเอิญว่าผมสั่งตัวใหม่มาแล้วนะครับไอ้ตัวนี้ผมก็ เก็บไว้เป็นอะไรนะก็ นึกขึ้นได้ว่าพวกเราเจอปัญหาพวกนี้บ่อยก็เอามาสอนเอามาแนะนำกันนะครับ อันนี้ปัญหาที่มักจะเกิดขึ้นอีกอันหนึ่งนะครับที่ทำให้มันเพี้ยนมันเสียนะครับก็คือ ถ้า เราถอดปลั๊กออกมาถ้าเราเห็นน้ำมันน้ำมันเกียร์อยู่ในนี้ นะครับนั่นก็แสดงว่า น้ำมันเกียร์มันเข้ามันรั่วมันรั่วออกมาแล้วมันไป มันไปเทเทเข้าหาไอ้พวก print circuit ตรงนี้นะครับน้ำมันเกียร์พวกนั้นบางทีมันสก เปลี่ยนน้ำมันเกียร์ใหม่ๆไม่เป็นไรครับพอใช้ไปสักพักเนี่ยพอน้ำมันเกียร์มันเริ่มดำนะครับ คุณรู้ไหมว่าน้ำมันเกียร์ดำมันดำเพราะอะไรนะครับมันดำเพราะ ไอ้ ผมไอ้แผ่นคัดนะครับแผ่น friction element เนี่ยนะครับแผ่นคัดเนี่ยมันสึกนะครับมันมันสึกไปในแผ่นคัดมันก็ประกอบด้วยไอ้แร่ใยหินนะครับไปประกอบประกอบไปด้วยไอ้ metallic นะครับก็คือผงผงโลหะผงทองแดงพวกนั้นเพื่อทำให้เกิดความแข็งความฝืดความหนืดนะครับมันก็สึกไปนะครับไอ้พวกผงโลหะพวกนั้นนะครับ ที่มันปนปนอยู่ในน้ำมันเกียร์นะครับมันที่เราเห็นแล้วมันเป็นสีคล้ำๆดำๆนะครับดำข้นนะครับ นะมันมันก็แทรกเข้าไปในนี้นะไอ้นี่มันเข้าน้ำมันเกียร์เข้าได้นะเข้าไปหล่อลื่นได้นะเข้าไปนี่มันแต่ว่ามันจะ โผล่มาในห้องนี้ ห้อง print circuit ไม่ได้นะครับซึ่งมันก็จะมีมันมันจะซีลไว้นะครับนี่มันเออว่าคือการซีลเนี่ยมันซีลไม่ดี ครับมันใช้ใช้ไปมันเสียแล้วนะครับมันก็รั่วน้ำมันเกียร์มันรั่วน้ำมันเกียร์นั้นก็นำพาไอ้พวก เอาผงโลหะพวกนั้นออกมาด้วยไอ้ผงโลหะมันก็มาเจอไอ้พวกแผ่นปริ้นพวกนี้รู้อยู่แล้วผงโลหะก็คือสื่อนำไฟนะครับมันก็ทำให้เกิดการลัดวงจรการคร่อมวงจรขึ้นมานะครับมันก็เลยทำให้เกิดการเพี้ยนขึ้นมาได้นั่นก็คือนั่นคืออีกอีกอีกเหตุผลหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเราเราจะสังเกตนะครับว่ามันก็จะมี O-ring อยู่นะครับเราเราครอบเข้าไปมันมันก็จะเป็นครอบเป็นกดเข้าไปปึ๊บ นะครับถ้าน้ำมันเกียร์มันเยิ้มมามันไหลออกมาข้างนอกนี้นะให้เราสันนิษฐานได้ว่า ซีลในนี้ ไอ้ไอ้ชุดไอ้ที่ที่ขาขามันโผล่ของเนี่ยนะครับมันซีลไม่ดีแล้วนะครับทำให้น้ำเกียร์มันเล็ดจากห้องในออกมาสู่ห้องห้องนอกได้แล้วทำให้เกิดการช็อตอันนี้คือก็ก็ ถ้าเรา จะลอง ซ่อมดูก็ได้นะครับ ล้างให้สะอาดเป่าให้แห้งนะครับเอากาว กาวหยอดไอ้ไอ้ร่องไอ้ร่องฟันพวกเนี้ยหยอดหยอดนะกาวตาช้างหรือกาวอะไรได้ที่กันน้ำมันได้นะครับหยอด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 จนกระทั่งเรามั่นใจว่ามันไม่รั่วแล้วหยอดเสร็จเรียบร้อยเราก็อาจจะอุดตรงนี้ เอาเอาลมอัดดูนะครับเอาจุ่มน้ำลมอัดดูว่ามีฟองออกไหมถ้าไม่ออกก็โอเคก็อยู่นะครับ ก็ลองเอาเอากลับไปใช้ดูก็ใช้ได้นะครับ นะครับจริงๆแล้ววงจรไม่มีอะไรนะครับวงจรก็คือวงจรทรานซิสเตอร์ เปิดปิดคือสวิตช์เนี่ยไอตัวทรานซิสเตอร์เนี่ยคือสามขาคือตัวสวิตช์นั่นเองนะครับ on off on off นั่นเองครับแล้วแต่ว่าไอตัวเนี้ยมันจะไปไงนะครับแล้วไม่ส่งนะครับ แค่นั้นเองครับมันไม่มีอะไรนะครับนี่ก็คือมัน multifunction switch ที่ไอตัวเจ้าปัญหาที่ทำให้เกิดไอ ไอจอจอดำไปตรงหน้าปัดไอตรงบอกตำแหน่งเกียร์หน้าจอดำเกิดขึ้นนะครับ แต่แล้วก็อืมบางครั้งก็คือเลื่อนไปนะครับเข้า P นะรถสตาร์ทไม่ติดรถสตาร์ทเงียบนะครับเข้า N นะครับแล้วเข้า P รถสตาร์ทเงียบก็คือไอ้ขานี่หัก ของผมเจอนะคือเข้า P รถสตาร์ทไม่ได้ก็คือขานี่มันหักนะครับ ก็ของแก้ไขโดยการ solder ใหม่นะครับก็เข้า P ก็สตาร์ทได้ปกตินะครับนะครับมัน มันมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดขานะครับกับ P R N D สอง หนึ่ง นะครับอีกอันหนึ่งก็คือสัญญาณนะครับสัญญาณกลับนั่นเองนะครับแค่นั้นเองครับง่ายๆมันมีอยู่แค่นี้แหละครับนะครับ นะครับจริงมันไม่มีอะไรเลยครับ มันเป็น สวิตช์นะครับเป็นสวิตช์โดยอาศัยไอ้ทรานซิสเตอร์ตัวนึงเอามาเอามาใช้งานนะครับ เพื่อให้แล้วก็มีไดโอดนะครับไดโอดคร่อมไม่ให้ไอ้ สัญญาณย้อนให้นะครับไม่มีอันนี้ก็คือตัวสวิตช์ นะครับ กดเข้าไปตึ้งนะสวิตช์หนึ่งสองนะครับไอ้เวลาเราเลื่อนเกียร์นะครับเลื่อนไปนะครับมันก็จะมา ไอ้ตัว selector switch มันก็จะปุ๊บบางทีก็อยู่อย่างนี้บางทีก็ขึ้นอย่างนี้บางทีก็อันเดียวอย่างนี้บางทีก็อันเดียวอย่างนี้นะครับมันก็จะบอกตำแหน่งเกียร์หนึ่ง สอง สาม สี่หรือว่า R N หรือ P นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับอันนี้ครับนี่เคยเป็นตัวตัวบอกมันก็จะต่อต่อนี้ถ้าเรามิเตอร์มาวัดดูนะครับไอ้ โอมิเตอร์วัดดูตึ้งตึ้งมันก็จะเราก็จะรู้ว่าขาไหนขาไหนอะไรอะไรมันก็จะต่อกันไปนะแต่วันนี้ผมขี้เกียจวัดนะก็อธิบายให้ง่ายๆแค่นี้ โอเคนะครับ multifunction switch นะครับ ที่อยู่ใน Volkswagen นะครับจริงๆเอ่อไม่ว่าจะเป็น Jetta Golf Caravelle นะครับ multifunction switch ใช้ตัวเดียวกันหมดครับนะครับ ตัวเดียวกันหมดเลยนะครับนะครับเบอร์อาจจะต่างกันนิดแต่ก็คือใช้ตัวเดียวหมดนะใช้ได้หมดนะครับถ้าคุณ เราเพื่อนๆใช้ Caravelle T สี่ อยู่นะครับ หา multifunction switch นี้ไม่ได้นะคุณก็ไปเชียงกงหรือไปไปเอาของ Jetta ของ Golf ก็ได้มา นะครับมันเหมือนกันครับใช้อันเดียวกันเลยครับการันตีใช้ไม่ได้แล้วเหมือนกันเลยครับ โอเคนะครับ นี่นะครับขอบคุณครับ